หลายคนบอกเจ้าแม่ไอทีว่าอยากตั้ง ตัวช่อง TikTok เนี่ยค่ะตั้งค่าหลังบ้านให้เป็นบัญชีส่วนตัวจะต้องตั้งค่ายังไงคะ เพราะจะได้ใช้เพลงลิขสิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์เพื่อปั้นช่องก่อนในช่วงแรกๆ ได้เลยวันนี้จะพาไปตั้งค่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะเราเข้ามาที่ช่องของตัวเองนะคะแล้วก็มาตรงที่ขีด3ขีดด้านบนค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรามาตรงคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เสร็จปุ๊บให้เรามาที่บัญชีค่ะ แล้วก็มาตรงคำว่าสลับเป็นบัญชีส่วนตัวนะคะ ตรงเนี้ยให้กดเลย ก็คือกดสลับเป็นบัญชีส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ครูใช้เป็นบัญชี business อยู่นะคะ ก็คือบัญชีธุรกิจ ถ้าใครต้องการที่จะสลับเป็นบัญชีส่วนตัวก็แค่กดตรงนี้ได้เลยนะคะ รู้เทคนิคการตั้งค่ากันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งเสร็จสมบูรณ์เสร็จปุ๊บก็เลือกเพลงที่จะใช้แบบอิสระได้เลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เคล็ดลับข้อนี้ด้วยนะคะ